มีใบขับขี่ไหม
พี่ทำไมอยู่ดีๆพี่มาขออย่างนี้เลยเหรอ ไม่ผมนี่แฟนจะไปซื้อของตรงนั้น
มีใบขับขี่ไหม ขอใบขับขี่ครับผม
ไม่มีครับ ครับ
ประชาชนมีไหมครับ
จอดตรงนี้อยู่ดีๆมาขอแบบทีเฉย
คู่วันกี้อะครับผม
ไม่
เพราะผมเขียนมาจากกันโนกันโนกันโนแล้วพอของคุณก็มาจอด
ก็ ไม่จอดแป๊บเดียว
แล้วถ้าผม
ก็ไม่ได้จอด
นี่แฟนจะลง
ฮะ
ก็นัด
จอดแฟนจะลงไปซื้อของเนี่ยซื้อของตรงนี้อ่ะพี่
นี้ ถามว่า
ขอใบขับขี่ก่อน
อ้าว
ได้บัตรประชาชนได้บัตรประชาชน
มีใบขับขี่ไหม ไม่มีใบขับขี่อ้ามขับรถนะครับ
พี่ก็เห็นไม่ได้ดับเครื่องที
ไม่ได้ดับเครื่องเลยครับ นี่จอดแฟนจะลงไปซื้อของตรงนี้นี่ เว้นได้ก็เราเว้นบ้างนะพี่ไม่ใช่ว่า เขียนใบสั่งอยู่นั่นเลย นี่แฟนจะจอดลงซื้อของตรงนี้ก็ไม่ได้
เดี๋ยวดูกฎในนู้นใน Google ว่าได้ไหมถ้ากรณีนี้
โอ้โห
1950
อะไรครับ
1950
อะไรอะคะ
19508ไหม
ฮะ อะไร1950
เอาเลขบัตร เดี๋ยวให้แบบอกเพราะว่าไม่ใช่บัตร
อ๋อ
ไม่ใช่
แบไง เปล่า
ไม่รู้อยู่ดีๆ1950เจอ
เห็นไหมว่ามันเป็นเลขอะไร
08ไหม
พี่ก็ถามเลยว่าเลขอะไรนี่อยู่ดีๆก็เลข 950 เจอ
ใช่ เลขอะไรไม่ได้ว่าอะไรที่ ก็แต่ว่าเผื่อจำได้
ที่สภ.เมืองอะคะ
ใช่ครับสภ.เมืองยะลาครับผม
อยู่ดีๆมาขอแบบทีเฉย
อันนี้กรณีไม่ดับเครื่องนี้ได้อะคะไม่ได้ลงไม่ได้อะไรยังไม่ได้ลงเมื่อกี้
ครับผมได้ครับผม
ไม่ได้อะคะ
ได้
ได้แต่แล้วพี่เขียนใบสั่งทำไมอะคะ
เนี่ยผมได้ผมออกไปสั่งได้ ผมออกไปสั่งได้ครับผม
ไม่ใช่หนูถามว่าถ้า
นี่ผมไม่
อ๋อ
กรณีไม่ได้ดับเครื่องหนูก็ไม่ได้ลงเมื่อกี้ไงค่ะ
ได้ลงจอดเลย อยู่ดีๆพี่ก็เดินมาข้างหลังเฉย
ใช่
แฟนมุงจะลงไปซื้อของตรงนี้เอง
อายุกี่ปีครับ อายุกี่ปี
ดูบัตรประชาชนเลยค่ะ
นู่นในบัตรดูนะ
39
39 39กี่ปีอ่ะ
เส้นก็ไม่ใช่เป็นเส้นสีแดงอะไรนะพี่นะ
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่ายศบอกว่าเลขที่แต่กรณีเราไม่ได้ลงไงเราไม่ได้จอดไม่ได้ลงอีก
แล้วไม่ได้ลงจอดแป๊บเดียวนี่แฟนจะลงไปซื้อของ
จะไปคุยกับร้อยเวรเลยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ไปสั่งไปนะ บอกได้ไปตุลาเรา แป๊บนึง
เออ
2 5 6 5 ลบ 2 5 9 นี่25 ปีเหรอ25 ปีไหม
มีมาปี
ใช่ใช่ 25 ปีย่าง26นะ
ที่จริงพี่ก็มาเตือนได้ไม่ใช่ว่าเขียนใบสั่งเลย
ได้ผมก็ว่าจะเตือนเหมือนกันแต่ว่า
ก็เตือนไงผมไม่ได้ลงจากรถที
เมื่อกี้ผมว่าจะเตือนเหมือนกันแหละ
แล้ว
ไม่พี่เขียนตั้งแต่นู่นอีก
ใช่ผมก็ว่าอ้าว เห็นไม่มีคนเนาะไม่มีคนก็เลย
ไหนไม่มีคนผมอยู่เนี่ย
หนูก็ยังไม่ได้ลงเมื่อกี้
โอเค ครับโอเคเอาไปสั่งไปนะ
โอ้
เดี๋ยวไปติดต่อร้อยเวรเลยนะครับ
ก็เออไม่เป็นไร
เท่าไหร่อะคะ
เดี๋ยวอยู่ที่ร้อยเวรครับผมร้อยเวร
ปกติเท่าไหร่คะ
ผมก็ตั้งเอาตามนั้นก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออพี่ก็เขียนเลยกี่บาท
เขียนก็ได้
ผมไม่มีสิทธิ์เขียนครับ
ไม่ปกติถ้าตามกฎ
ไม่ต้องไปติดต่อร้อยเวรอย่างเดียวถ้าฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจร
ไม่อันนี้อะไรอ่ะใบสั่งอะไร
400 บาทนะครับผม
ปกติ400ใช่ไหม
ไม่มีใบขับขี่
อ๋อ
500 ถึง 1,000 บาทครับ
เออ
ปกติใช่ไหมแต่อยู่ระหว่าง
ใช่ใช่แต่ว่ามันอยู่ที่ร้อยเวรว่าร้อยเวรจะพิจารณาว่าจะปรับหรือไม่ปรับจะปรับเท่าไหร่ก็แล้วแต่ร้อยเวร
เออ อ่า
ไม่ได้เกี่ยวกับผมก็ปรับ
พี่ชื่ออะไรคะ
เขาดูบัตรนะ เออโอเคพี่
โอเค
ครับไม่เป็นไร
จ่าสิบตำรวจ
ที่ ที่จริงพี่ก็เดินมาเตือนก็ได้ผมก็อยู่ในรถพี่
ได้อยู่ ได้ได้ ได้ได้ได้
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเบนเลี้ยวก่อน
เอ อ
เบนเลี้ยวก่อน เลี้ยวจอด
เดี๋ยวกลับหัวมานะ ถ้าจบไปนี่ก็